สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัสโคทุกคน มันมากินี
สบายด กล่องต่ำท่านบอแบบนั่นเอามา
มันสด เออ
เห็น
หัว
กูหาไอ้จ๊ะ เป็นเนี่ย
หัวหายค่ะ จ้าเอ๊ลึงตึงข่อยมาแล้ว มาสิ จะเหยียบกระโตกไปได้ <laughs> อ่ะสบายดีก่อนสบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงลูกสาววิว กินยังกินยังลูก กินได้บ่ มักลำไยบ่ มักงำ อ่ะ
นางเจี๊ยบ ใส่เกงในกัน เนี่ยลุงบกุ
มาเด้อมากินสมมักยม เอาไหมเฮ้ย โตบ่ได้อยากบ่ หวานนี่ดิ แจกแจกพี่กิเลนจ้ะ
ถูกบ่
กินก็หมดนุ่มเลยอะ
เดี๋ยวแม่มากินแบบใหญ่แล้ว
เอาว่าไม่แก้ค่ะ
ใครดื้อ
กูเอา
ใครดื้อ
เอาไม่แก้ค่ะ
บอกแม่ด้วย
จ้าก่อน แม่
แม่
แม่ยัง
อ้วนนิ้ว
แม่เอิ้นวิว แพงเลย แพงบ่แพงบ่อืมอ่าดมขึ้นดมขึ้น อ่ะ อืมทางนี้ทางนี้ อื้อหือ ไม่แพง อืม ไม่อ้วนอ้วนวิว
เขาถูกใจเครื่องเอาดิ
เป็นยังจะเอาอีกไหมคะ
บ่
หืม มีความมันนุ่ม มันเป็นหมากอ่ะ
ได้หลาย
อืมไปลองจะเอาตัวนี้มาก่อยใส่หน่อยนึง
ยัด อะไร
นี่
เอาอะไรที่ใส่
นี่ใส่นี่บางหน่อยนึงแซ่บๆเลย
เป็นยัง บอ มันเป็นยัง
มันแซ่บมันนัว
มันก็เอามาติ
จะจับกิน
บอ ถ้าโตว่าแซ่บก็เอามาละ
จะลองกินด้วยมัน
มันเผ็ดอ่ะ
บ่ได้เผ็ดปานใด บ่ซ้ำแซ่บซ้ำ
เค็ม อืม
บ่ได้สมแห้งนะ
อืม พอเขาตำเขาใส่น้ำปลาเลย ถ้าคือไปเถอะขอยัน ขอยันเผ็ดลดก่อน เอาแล้วตำเอา ตำเอาแค่นั้นแบบ
เค็มบ่ล่ะ
เค็มอยู่ ตัวนี้มันก็เค็มละ
เสียแรงเออ
ไม่บ่เบิ่งแถวหักบ่
เอ้ยเตะ
อืม
แต่บิน
อืม คนน้อยๆสีแถวแม่งแหละ กินกินยังเจ้ากินมักลำไยบ่เจ้า
อืม
ให้มัดผมอืม เดี๋ยวสิตอบ เอฟ ซี เลยเนาะลืม เอฟ ซีว่าผมน้องบิว
อืม
คือแดง แดงธรรมชาติเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ย้อมเนาะ แดงธรรมชาติ แต่เกิดเพิ่นก็บ่ได้มีผมเลย หัวหลอนเลยตอนเกิดเนาะ พอผมโป่งออกมาผมเพิ่นก็เป็นสีน้ำตาลธรรมชาติแบบนี้แหละ สงสัยแต่ท้องแม่เพิ่นเฮ็ดสีผมจังแล้วมันซึมเข้าไป ลูกเพิ่นก็เลย
เห็นอยู่ว่าซึมอยู่ทั่วเลย
ลูกเพิ่นก็เลยหัวแดง บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้เฮ็ดสีบ่ได้เฮ็ดหยัง
พวก พวกพูดเป็นน้ำกรรมพันธุ์เพิ่น
ไม่ ลูกผมเพิ่นมีสีเอง
กรรมพันธุ์
แม่นบ่ลูก ผมจะย้อมบ่ล่ะ บ่ได้ย้อมบ่
ยอมบ่ยอมกับแม่บ่ ฮะ
เนาะ จะย้อมก็แต่เจ้าอยู่ในท้องคุณบ่ จะแสบบ่เวลาแม่กัดผมให้แม่ดอก <laughs> แสบบ่เนาะ หน้าเจ้าเป็นหยัง
อ้าวบิวเฮ็ดมาแล้ว
อืมมันนี่นะ
ชนนั้นอืมเห็นบ่จะเฮ็ดแม่น
ได้ดังก็คือเป็นแป้วในนี่เด้อ
อืมมันแบบชิดไปในที่เด้
ในนี่บาทเลย
อืมชนมาเลยเนาะชนมาเลย โค้ง
ขอโทษแม่ยัง ขอโทษแม่ใบยังเจ้าเห็นไหม หาแม่ใบบาทเห็นบ่ ขอโทษได้
ไปเฮ็ด แม่ว่ายายาว่ะ
ขอโทษกันลูกขอโทษกัน แม่ใบ ลูกขอโทษ อืม
อย่าดื้อเด้อแม่ว่ายาคือยาเด้อ
โดย
อืมหยุดก็คือหยุดเด้อ
โดย โดยก่อน
อืม สิดื้อลูกล่ะ เออ บ่ไม่ว่า
เอายังเอาลำไยบ่
อืม
เอานี่บ่อืมค่ะ แซ่บ
ข้าวโบราณกินเอาเลยเนาะเพิ่นเอาผ้าชุด
เสร็จนะเสร็จแล้วนะ
อืม เก็บเพื่อนแบบไม่แป้นเลย
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีก็มีเลยสะอาด
อืม
เป็นข้าวโบราณนะผมมือนี่เพื่อนนะ
ถ้าแบบไม่แป้นข้าวกี้นะ
น้อยคนนะ ที่ ที่ซื้อไม่ถูเพื่อนเนาะดิ แบบเนาะ
บางคนก็เอาผ้าเอาเพยอะ
แค่ผูกจะไม่เด้
ขึ้นมาเก็บอันฝาห่มไม่ตู้คือสาวในหรอเครื่องเรือนป้านนะ นี่สิพุ่น
มีคนบ่
เต็มวัด
คนบ่อยู่
อยู่ก็อยู่แต่ตารางเนาะเฮาอยู่เฮาปัดเฮาตูแต่ตารางแต่ว่าเทิงเฮาบ่ปัดเฮาบ่ปัดมัน
เพื่อนชองท่านนำบริอยู่
อืม
กินสมเลย ยังเดือยอยู่
มันกำลังแบบเป็นหลอกจอขึ้นมาใหม่นี่
ยังไม่
อืม ต้องได้ได้ขอได้เอาไม่เป็น
เปลี่ยนบรรยากาศ
จากตำหัวเป็นตำยุ่มมัน
แมน
เมื่อเอามันนั่นหมายหน่อยว่าแต่
แน่
ถ้าเมื่อใดไม่ได้กินตำ จะเป็นไรเนาะ
เด็กนอน
อยู่กับบุม่วนเนาะ เฮ้ย เอาไม่เนาะ
อืม
เมื่อน่าจะคนทุ่งไม่ได้อะ
บ่ค่อยได้ทาคุ้มค่าผิว
เบิ่งลายมือบ่เบิ่งเอาแม่
บอ
บ่โรคผิวเลยเลย
ไม่ดีพัด ใหญ่เสมอกันเนาะ
อืม
มือกูสวยไปนะ
มันจะสวยเหมือนกัน
ลองมือคือกัน คือกันก็มือกูนี่ แต่ของคือขอเด็กน้อยเนาะ
เป็นไงวะ
ไม่ค่อย
ว่าแบบว่าคือของมือเด็กน้อยฮะเห็นเราเด็กน้อยเกิดใหม่
มันบ่ใหญ่เลย
มันเป็นรุยแล้วก็เฮ็ดแบบมุมมุมมองคอนะ มุมหอมคือกันเออเบิ่งแหวนตัวนี้ เพราะว่าแล้วมันเป็น แต่น้ำอีดีกับไปตะแคง ให้ไปจอยป่ะเด้ เหลือของอัน งามไหม งามกว่าเพชรแท้อีก เนาะมันเหลื่อมเนาะ
อืม
นี่ไปเหลื่อมไหม เรามองไก่กับโดนไพ่ แต่ เบิ่งน้ำมือดียังแบบ แต่จะแพงนะ เอาหน่อยสาวอะไร
เนี่ย
ถ้ากินแบบนี้กินได้หลายอยู่ ถ้ากินเป็นหมาก กินบ่ได้ อันนี้เขาบ่ได้หยำเลยเขากลืนนะ
มันบ่สมนะ
พอดี
มากินเป็นหมาคือเป็นสม
พอดี ตำใช้น้ำตาลทำเลย ใส่พริกสามเม็ด เมื่อวานนี่กินตำหุ้งแซ่บเลยเนาะ
แซ่บเมื่อวานนี้
มันบ่ชม
พอดีเนาะ เค็มเค็มก็พอดีเนาะ
กายกาวเข้มเลย
อืม
กาวเข้มสมบ่ดิ
นะ ใส่ปลาร้า ปลาร้ากับปูลอยอะมันหอม บัดอะ น้อย
ยังแปลกนะ
อืม ใส่ยังซื้อมาไหม ตึงๆไปนอนเลยบอก
กินไปนอนไว้ ไปเบิ่งโทรศัพท์บ่
เนี่ยอุ่นดิ
อืม
ไปเท่านี้ ได้กระดาษทิชชู่ซบหนึ่ง
ได้ยังนะ
หืม
ได้ยังนะ
กระดาษทิชชู่ซบหนึ่ง
อืม
บ่มีหยัง บ่เป็นว่าบ่มีบ่มีของเลย เงินน้อย แซ่บคนไหนพี่น้องหวานหวานนัว
เกี่ยงเลย
ๆแซ่บเนาะ
ตามไม่ต้อง
บ่ บัดนี้ก็บ่อยากแล้ว แซ่บแบบตำ เป็นไปหมากไม่ใช่ผสม
อืม แต่พวกอันเพื่อนนั่นเรียนตูแค่เล่านะบ่ได้สมนั่นหวานแน่นอนตอนชุก นี่ว่าชุกแต่ว่าฝาดฝาดเนาะหวานฝาดฝาด
มันยอมสมมาตำแซ่บ
อืม
อยู่ในเฮือนนั่นแม่ค่อย ต้นนึงนะส้ม ทำชุกกะหวานเนาะ สุก
ตอนบ่ายโมงตอนนั้นนะ
มากินสมเนี่ย จะเป็นไง มันเป็นช่วงเลยอยากก็อยากอยากบ่อยากก็ไม่ได้อยากเลย สม ตอนช่วงจะซื้อนะมา บ่อยากอืม
ต้องว่าอืมน้าขึ้นไปชื่อแล้ว ไอเด็กขึ้นมาจาก
ช่วงอยากก็อยากทำได้เลย เพื่อนครัวเพิ่นยังบ่แล้วพ่อแม่พี่น้อง เลยได้มาล้างแบบซี่เนาะ มา โอเคบัดนี้ จะท้องกระล่างถ้วยล้างบวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วฟูทงให้ทงหน้า เพื่อนเพิ่นก็ติดทงให้ทงหน้าพอดีเนาะแม่พี่น้อง เพิ่งดำแล้วก็คือว่าเขียวครับแท้ เขียวงามงามเนาะเพิ่น บ่แม่นให้หน้าเพิ่นดอก ให้หน้าคนในบ้านนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่งดำแล้วก็เขียวอุ้มเลยงามค่ะ มันใส่ปุ๋ยเนาะพอปุ๋ยมันก็เลยงามพี่น้องเลย มีแต่ให้งามๆเขียวๆเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้จะต้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จะต้องคือเก่าเด้อเนาะ ศิลาพ่อแม่พี่น้องไปซ้ำนี้เนาะกราบคำว่าสบายดีเด้อบ่สุขสุขคนเนาะ